น ตอนนี้เกาะมุกตอนนี้ก็คือมันจะมี นกเงือก ซึ่งเป็นตอนนี้จะเป็นไฮไลท์ของเกาะมุกเลยเพราะว่านกเงือกจะมาอยู่ที่นี่เป็นหลายเป็นร้อยๆตัว มันจะมีบินมาช่วงเช้าช่วงเช้า ก็ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนนะแต่ว่ามันจะเป็นฝูงมาเลยส่วนใหญ่นกเงือกนี่จะ มาเป็นคู่ มาเป็นคู่เป็นคู่กันอยู่เป็นผู้ตัวผู้กับตัวเมียมาเป็นคู่เป็นคู่กันอยู่จะอยู่เยอะเลยแล้วก็ตอนเย็นก็จะบินกลับส่วนใหญ่จะพบได้แล้วก็จะคุ้นกับชาวบ้าน มากเพราะว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็อยากจะมาถ่ายรูปมาให้เห็น อยากคือได้มีเสียงลือลั่นนะว่ามีนกเงือกเข้ามาอยู่ในเกาะมุกเยอะ เกาะมุกเยอะก็เลยมา วิ่งมาชมกันมาถ่ายรูป
คุ้นขนาดจะลงมาเล่นกับไก่
เป็นไฮไลท์ ลงมาเล่นกับไก่ก็ยังมีฮะ นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะคุ้นมากเลยกับเพราะว่าเมื่อเราไม่ได้ทำลายไม่ได้ทำลายอะไรเขาฮะเขาก็เลยลงมาคุ้นกับ นักท่องเที่ยวคุ้นกับชาวบ้านอยู่
กับคนที่รีสอร์ทนี้ห่างกันสักกี่เมตรได้คะ
จากไหนฮะ
คนกับนกเนี่ยค่ะจะห่างกันสัก
พอส่วนใหญ่บางทีก็ห่างประมาณสัก3 เมตร4 เมตร ก็เข้าไป มันก็ยังไม่บินไปไหนก็ยังอยู่กับเราบางทีลงมาใต้หม้อข้าวแถวหม้อข้าวหากินก็มี ลงในครัวก็มีหลังคา ร้านอาหารอะไรก็ลงมาดูว่านักท่องเที่ยวหรือว่าดูใครมีใครอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ไล่ไม่ได้อะไรก็ยังอยู่คุ้นกับชาวบ้านอยู่คุ้นกับคนอยู่ครับ
ดูได้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ก็มีทั้งปีเลยฮะช่วงนี้จะมาอยู่ตลอดเลยเพราะไม่ใช่ว่าจำกัดว่ามาเป็นช่วงฤดูอะไรแต่จะอยู่คุ้นอยู่มาก
พบเห็นหลายปีแล้วยังคะ
ก็ตอนนี้เริ่มที่มาอยู่นะประมาณ 4-5 ปี 4-5 ปีแล้วที่มาคุ้นอยู่ กับชาวบ้านคุ้นอยู่กับคน